สลามอะลัยกุม สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ย่าจะพามาทำยำไส้กรอกนะคะ แม่ย่าไปได้ไส้กรอกเนื้อมานะคะ เสร็จแล้ว ก็อยากจะกินยำนะคะที่หารสแซ่บๆนะคะ แม่ย่าก็เตรียมวัตถุดิบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนผสมของเราก็มีนะคะ มี พริกป่นนะคะ แล้วก็มีหอมแดง มะนาว แล้วก็กระเทียม แล้วก็ผักชีต้นหอมนะคะ ของอยู่ในครัวทั้งนั้นนะคะ แล้วก็มี มะเขือเทศนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ เครื่องปรุงทั้งหมดมีเท่านี้นะคะ แล้วมีน้ำตาลด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาฮอทดอกไปหั่นนะคะ แล้วก็เราก็จะได้ไปเอาไปต้มนะคะ โอเคค่ะ แม่ย่าเอาหม้อตั้งน้ำร้อนรอแล้วนะคะ แล้วทีนี้ อันนี้คือไส้กรอกของเราที่เราตัดหั่นแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ พอน้ำเดือดเราก็เอาไส้กรอกลงไปนะคะ ที่มันเป็นจุดดำๆนี่เขาใส่เป็น แม่ย่าก็ไม่รู้นะคะ เหมือนจะเป็น ถั่วอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เป็นสูตรของเขาอ๋อหรือเป็นพวกใบ พลาสติกหรือว่าอะไรทำนองนี้นะคะ ความจริงแล้วไส้กรอกนี่สุกแล้วนะคะ แต่แม่ย่ามาลวกน้ำเฉยๆนะคะ เสร็จแล้ว เราก็ จะตักขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะไปยำได้เลยนะคะ นี่ก็คือ ไส้กรอกของแม่ย่านะคะ โอเคค่ะ ไส้กรอกแม่ย่าต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมายำกันนะคะ เดี๋ยวเราทำน้ำยำก่อนค่ะ นี่น้ำปลานะคะ นี่พริกป่นค่ะ นี่เครื่องก็คือกระเทียมนะคะ ใส่พอประมาณนะ ตามเราชอบนะคะ ขอประทานอภัยนะคะ หอมแดงนะคะ เทลงไปข้างล่างเลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเติมรสเอานะคะ บีบมะนาวนะคะ น้ำตาล น้ำปลา แล้วเราก็ชิมนะคะ ชอบรสไหนเราก็เติมรสนั้นนะคะ นี่ค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้แซ่บๆ นัวๆ พริกเยอะๆ นะคะ นี่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ขอประทานอภัยแม่ย่าค่ะ โอเคค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ไส้กรอกของเรา ยำไส้กรอก รสแซ่บๆ ของแม่ย่า แม่ย่าก็ไม่ค่อยสบายนะคะ เป็นหวัดนะคะ เป็นหวัดมาได้ 2-3 วันมาแล้ว อากาศมันเปลี่ยนนะคะ ที่นี่ตะวันออกกลางร้อนร้อนมากค่ะ นี่ค่ะ นี่คือยำไส้กรอกของแม่ย่านะคะ รสแซ่บแซ่บ ลองไปทำดูนะคะเพื่อนๆ อร่อยค่ะ อยู่ที่ไหนเราก็อร่อยได้นะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่ติดตามรับชมแม่ย่า กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ย่าด้วยนะคะ ทั้ง FC ที่ติดตามมาตลอด หรือ FC ที่เข้ามาใหม่นะคะ แม่ย่าก็ขอประทานอภัย ถ้าแม่ย่าทำอะไรกุกกักกุกกักเนาะ คนแก่อายุเยอะแล้วเนาะ ครึ่งร้อยแล้วเนาะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ